อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ตังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สา วกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
มาโมโยตังปทุปราปจัตตุราโตมาจัตตาโต มา มีปตโต นังของ ยา หันยังพุทธะภะคะวะโตปุพพาคมการังกโรมาเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
หันยังพุทธาภิติงกโรมาเส
โย โส ตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา โย อิมังโลกังสเทวกังสมาคตังสพรัมมกัง สัสสมณพรหมณิงปชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสสิกตวาปเวเท สิ โย ธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลังปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเส สิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิธัมมหังภะคะวันตังศิรสานะมา
อันมยังธรรมาภิปุติงกโรมาสิ
โย โส สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญู หิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตมหังธัมมังศิรสานามามิ
อันมยังสังฆาภิปุติงกโรมาสิ
โย โส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาทิยังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิตมหังสังฆังศิรสานามามิ
อันมยังรัตนตยปนามกาทายโยเจวสังเวกปริกิตนปาทัญจาธนมาติ
พุทโธ สุสุโธ กรุณามหนโว โย จันตสุตตปัญญาณโลจโน โลกัสสะปาปุปกิเลสก ตโก วันดามิพุทธังอหมาทเรนตัง ธัมโมปริโกวิยตัสสะสัพพุโน โย มัคคปากาปะเภทปินโก โล กุตโรโยจตตัปปฏิปโน วันดามิธัมมังอหมาทเรนตัง สังโฆสุเขตาปยติเขตสันติโต โย นิจสันโนสุขตานุโพธโก โล ลปริโนอริโยสุเมธโส วันดามิสังฆังอหมาทเรนตัง อิเจวะเมตันตปิปูชนยกัง วัตถุตยังปัญจยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมมสัพพุปัตตวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเตสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเทวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อภิเยหิสัมปโยโกทุกโขปิเยหิวิปโยโกทุกโขยัมปิชังนาลปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา สยาทิตัง รูปูปาทานขันโธ เวทนูปาทานขันโธ สัญญูปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณูปา ดานขันโธ เยสังปริญญายา คารมาโนโสภะคะวา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภากาจมนัสสะภะคะวะโต สาวเกสุอนุสาสนี บาหุลังภวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอตินามหาชาติยาชรามรเณนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ดุโขตินาทุกขปเรตา อเปวนาหิมัสสะเกวลัสสะดุขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิระปรินิพพุตังปิตังภะคะวันตังมุนิสสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาการสมาอนาการิยังปปชิตา ตัสมิงภะคะวะติพระมจริยังจารา มา ภิกขุนังสิกขาชาชีวสมาปนา กาโนพระมจริยัง อิมัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยา ยาสังวัตตุ
อันมยังยมัมหะโคติอาติกปาทังพนมสี
ยะมัมหะโค มยังภะคะวันตังสรณังคตา นิสัพพปจิกาโยโนภะคะวาสัทธา ยาสัจจมยังภะคะวะโตธัมมังโรเจ มา อาภิญญายะโคโสภะคะวาธัมมังเทเสติโนอนัภิญญายา สาธิยานังธัมมังเทเสติโนอนิยานัง สัพพาติหาริยังธัมมังเทเสติโนอปาติหาริยัง ตัสสะโคปนาภะคะวะโต อาภิญญายะธัมมังเทสยโตโนอนัภิญญายา สาธิยานังธัมมังเทสยโตโนอนิยานัง สัพพาติหาริยังธัมมังเทสยโตโนอปาติหาริยัง การณิโยโอวาโท การณิยาอนุสาสนี อาลัญจะปะระโตทุติยา อาลังอัตมนตายา อาลังโสมนัสสายา สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน สังโฆ
หันธมยังปฏิจานังกโรมาเส
ปุญญัสสิดานิกาตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญญาภาคิโนโหตุ สัตตานันตาปมาณกา เยปิยาคุณวัตตาจา ไมหังมาตาปิตาทโย ติทาเมจาปยติทาวา อัญเยมัชฌัตตเวริโน สัตตาทิคันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ยาตังเยป ติดานังเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนะปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มายานินานะปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสดาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน เอมะปะนันจะปะโกตุ เตสาสาสิจตังสุขัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมมานุสาสน์ ข้อสี่ เราทั้งหลายปฏิญาณว่าเป็นอุปสัมบันผู้เข้าถึงพร้อมพระทัยพระแล้วก็จะต้องปฏิบัติให้สมกับชื่อว่าเป็นอุปสัมบัน ที่จะปฏิบัติให้สมกับชื่อว่าอุปสัมบันนั้นคือสิ่งใดที่พระห้ามไม่ให้ทำก็ไม่ทำ ที่พระสั่งสอนให้ทำก็ทำตามทุกอย่างอย่างนี้แลจึงชื่อว่าอุปสัมปันโน ผู้เข้าถึงพร้อมพระทัยพระได้ อันหนึ่งปฏิญาณว่าเป็นภิกษุแล้วก็จะต้องทำกิจให้สมกับชื่อว่าภิกษุ ที่จะทำกิจให้สมกับชื่อว่าภิกษุนั้น คือเป็นผู้เห็นภัยปฏิบัติต่อยกิเลสทำลายกิเลสไม่ก่อกิเลสให้กำเริบกล้าขึ้น อันหนึ่งปฏิญาณว่าเป็นบรรพชิตว่าเป็นสมณะแล้วก็จะต้องปฏิบัติให้สมกับชื่อว่าบรรพชิตว่าสมณะ ที่จะปฏิบัติให้สมกับชื่อว่าบรรพชิตว่าสมณะนั้น คือละกิจของคฤหัสถ์ทั้งปวง มาทำกิจคือเว้นบาประงับบาปน้อยใหญ่ไม่เบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่ง ให้ได้รับความลำบากเดือดร้อนด้วยกายวาจาอย่างนี้แลจึงจะสมกับชื่อว่าอุปสัมบันภิกษุบรรพชิตสมณะได้ ถ้าไม่ปฏิบัติตามชื่อว่าอุปอุปสัมบันภิกษุบรรพชิตสมณะ อย่างว่ามานี้แล้วด้วยสักว่านุ่งผ้าเหลืองห่มผ้าเหลืองโกนผมโกนหนวดเท่านั้น จะเป็นอุปสัมบันเป็นภิกษุเป็นบรรพชิตเป็นสมณะมาแต่ไหนก็เราทั้งหลายปฏิบัติให้เป็นผู้ ก็เราทั้งหลายปฏิบัติให้เป็นผู้เข้าถึงพร้อมพระทัยพระแลเป็นผู้เห็นภัยปฏิบัติต่อกิเลสทำลายกิเลส เป็นผู้เว้นแลระงับบาปน้อยใหญ่ ก็ต้องอาศัยรู้จักธรรมแลวินัย อุตสาหะปฏิบัติไปอย่างนี้จึงจะสมลักษณะชื่อได้ เหตุดังนั้นบัดนี้จะได้แสดงวินัยกถา จงตั้งใจฟังโดยเคารพให้สำเร็จประโยชน์เทอญ วินัยมุขตอบการที่เจ็ดปาจิตตีภูตวรรคที่สอง สิกขาบทที่หนึ่งว่าเป็นปาจิตตี ในเพราะความถูกพรากแห่งภูตคาม ภูตคามนั้นเป็นศัพท์พิเศษ แปลตามพยัญชนะว่าอย่างไรไม่แน่แก่ใจ จะกล่าวมากไปก็จะเฝือ ในที่นี้หมายเอาพืชพันธุ์อันเป็นอยู่กับที่ท่านแจกไว้ห้าชนิด พืชเกิดจากเหง้าคือใช้เหง้าเพาะเช่นขมิ้นหนึ่ง พืชเกิดจากต้นคือตอนออกได้จากต้นไม้ทั้งหลายมีต้นโพเป็นอาทิหนึ่ง พืชเกิดจากข้อคือใช้ข้อปลูกได้แก่ไม้ลำเช่นอ้อยเช่นไม้ไผ่หนึ่ง พืชเกิดจากยอดคือใช้ยอดปักก็เป็นได้แก่ผักต่างๆมีผักชีล้อมเป็นอาทิหนึ่ง พืชเกิดจากเมล็ดคือใช้เมล็ดเพาะได้แก่ข้าวถั่วงาหนึ่ง กล่าวตามอรรถกถาใน พืชพันธุ์อันถูกพรากจากที่แล้วแต่ยังจะเป็นได้อีกเรียกพีชคาม ภูตคามเป็นวัตถุแห่งปาจิตตีพีชคามเป็นวัตถุแห่งทุกกฎ ภิกษุพรากเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นพรากก็ดีซึ่งภูตคามต้องปาจิตตี ทำลายเองก็ดีใช้ผู้อื่นให้ทำลายก็ดีซึ่งพีชคามต้องทุกกฎ อาบัติในสิกขาบทนี้ท่านกล่าวว่าเป็นสจิตตกะเหมือนกันชลอจะสันนิษฐานว่าสิกขาบทนี้มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันกับสิกขาบทห้ามขุดดินกำมัน อธิบายทั้งปวงพึงรู้โดยในในสิกขาบทนั้น สิกขาบทที่สองว่าเป็นปาจิตตี ในเพราะความเป็นผู้กล่าวคำอื่น ในเพราะความเป็นผู้ให้ลำบาก มีอธิบายดังนี้ ภิกษุถูกโจทย์ด้วยอนาจารคือความประพฤติไม่ดีไม่งาม และถูกซัดอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ไม่ปรารถนาจะให้การตามตรง เอาเรื่องอื่นมาพูดกลบเกลื่อนเสีย อย่างนี้เรียกว่ากล่าวคำอื่น อีกอย่างหนึ่งไม่ทำดังนั้นถูกซัดเข้านิ่งเฉยเสียไม่ตอบอย่างนี้ เรียกว่ายังสงฆ์ให้ลำบาก ภิกษุทำเช่นนี้มีพระพุทธานุญาตให้สงฆ์สวดประกาศข้อความนั้น ด้วยยติทุติยกรรม อย่างต้นเรียกว่ายกอัญญวาทกกรรมขึ้น อย่างหลังเรียกว่ายกวิเหสกกรรมขึ้น เมื่อสงฆ์ยกกรรมสองอย่างนั้นขึ้นแล้ว หรือแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง ภิกษุขืนทำซ้ำอย่างนั้นอีก ต้องปาจิตตีแต่ละอย่างละอย่าง เมื่อสงฆ์ไม่ได้ทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ภิกษุทำอย่างนั้นต้องทุกกฎ อาบัติในสิกขาบทนี้เป็นอจิตตกะ ถ้ากรรมนั้นสงฆ์ทำเป็นธรรมแล้ว มีเจตนาอย่างไรก็ตาม ทำอย่างนั้นคงไม่พ้นอาบัติ เว้นไว้แต่อาการที่แสดงนั้น ไม่จัดว่าเป็นการกลบเกลื่อน หรือทำให้ลำบาก เช่นไม่เข้าใจคำถามแล้วย้อนถาม หรือเจ็บให้การไม่สะดวกความแห่งสิกขาบทนี้ ความเป็นแบบสำหรับภิกษุ เมื่อถูกไต่สวนในอธิกรณ์แล้ว จะพึงเคารพในสงฆ์ผู้นั่งพิจารณา และให้การตามสัตย์ตามจริง ไม่ทำอาการดูหมิ่น เอาเรื่องอื่นเข้ามากลบเกลื่อน เล่นสำ สำนวน หรือนิ่งเฉยเสียไม่ให้การทีเดียวแล อายังวินัยกถาสาทายสมันเตติสันลักเขตปา
หันธมยังสุขาคิยายนกาทายโยพนมาเส
ยังยังเทวมนุสสานังมังคลทายภาสิตัง ทัสสะทัสสานุภาเวนะ โหตุราชกุเลสุขัง เยเยอารักขกาเทวา คาคาทัตตาทิวาสิโน อิมินาธัมม เนนะ สัพเพลัมเพหิภูชิตา สัตตาภัตตานิปัสสันตุ สุขิตาโหตุนิพยา อัปปมัตตาจะอัมเพสุ สัพเพรักขันตุโนสดา ยันจโนภาสมาเมธี กุสลังปสุตังบาหุง ตังโนเดวานุโมทันตุ จิรังติทันตุสาทนัง เทวาชราภุชันตัสสะ สังเสนโสภคาติกา อาเวราโหตุสัพเพเต อานีคานิรุปัตตวา ปัสสันตุอนวัชชานิ มาจัสสามัจจมาคมา จิรังติตตุโลกัสมิงสัมมาสัมพุทธัสสาสนัง ตัสเสนตังโสทวันตุรัง ภาคังสัพพวิสุทธิยา ยาวะพุทโธตินานัมปี โลกเชทัสสะสัจจุโน สัมมาเนสิตธรรมัสสะ ภวัตติมเหสิโน ปัสสนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทานังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ โพธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตถสังนิจังรักขันติปุตตกัง เอวัง